สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวชิว Givi รุ่น D สองหนึ่งสามแปด S สำหรับรถจักรยานยนต์ Yamaha XMAX นะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้านะครับ ใช้เวลา สิบห้า วันในการสั่งซื้อนะครับ ตั้งแต่สั่งซื้อจนเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ จากอิตาลีนะครับ ชิวตัวนี้มีข้อดีคือว่ามันมีขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรง แล้วก็ตัดแสงได้ดีมากนะครับ ใช้ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่มีปัญหา นะครับ สามารถใช้แทนของเดิมที่ติดกับรถมาได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงใดๆนะครับ ถ้าท่านสังเกตให้ดีจะเห็นว่ามันจะมีโหนกอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมความแข็งแรงให้ตัวชิวนะครับ เมื่อท่านใช้ที่ความเร็วสูง ตัวนี้จะรับแรงปะทะ ได้ดี นะครับ แล้วก็ตัดแสงได้ดีมากนะครับ ในเวลากลางวัน แต่มีข้อเสียก็คืออย่างที่เห็นครับ ถ้าใส่กระจกสั้นเราจะมองไม่ค่อยเห็นด้านหลังเท่าไหร่ แนะนำว่าถ้าใส่ชิวรุ่นนี้นะครับ ควรจะใส่กระจกสักพวกกระจก อาร์ สาม นะครับ สำหรับคนที่ใช้ XMAX คงจะทราบกันดีนะครับว่า ตัว XMAX นี่มีกระจกหลายไซส์ให้เลือกใช้มานะครับ เห็นว่าตัดแสงดีมากครับ เดี๋ยวมาลองมาลองขี่ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมฮะว่าถ้าเป็นกระจกสั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตแสงที่ลอดผ่านเข้ามาตัวชิวนะจะเห็นว่าจะ เส้นถนนจะคมชัดมากนะครับ ตัดแสงอาทิตย์ได้ดี นะครับ มีตัวกาดลม ซ้ายขวาด้วยนะครับ นี้เวลาฝนตกนี่ แทบจะไม่โดนน้ำเลยฮะมัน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 ผลักออกหมดเลย นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็ต้านต้านลมด้วยนะ <laughs> มันก็ต้านลมด้วย ครับ
หลังจากใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมพบว่าชิลตัวนี้มีข้อดีข้อเสีย ดังนี้ครับ ก็คือเอาเอาข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คืออ่ามันค่อนข้างใหญ่ แล้วเนื่องจากถ้าถ้าใหญ่แล้วเมื่อเราใส่กระจกมองหลังที่สั้นนะครับ อย่าง XMAX นี่จะมีกระจกให้เลือกใช้หลายไซส์ ถ้าถ้าใส่ไซส์ของตัว อาร์ สาม ไปเลยยาวๆออกมานะจะไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าใส่เป็นกระจกมองหลังสั้นที่เรายึดอยู่บริเวณคอนโซลหน้ารถนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็อีกข้อนึงก็คือตอนกลางคืนครับ ตอนคืนนี้เนื่องจากว่าตัว ตัวชิลมันเป็นสีออกโทนมืดนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองระยะไกลจะไม่ค่อยดีนักเมื่อขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตอนกลางวันนี้สุดยอดครับ เพราะว่ามัน ตัดแสงดีมาก นะครับ สุดท้ายนะครับ อ่าเนื่องจากชิวมันมันจะอยู่ในระยะนี้ฮะถ้าเรานั่งมันจะอยู่ในระยะ ระหว่างตาของเรา ทีนี้เวลาขับไป ตัวตัวขอบด้านบนของชิวเนี่ยมันมันจะบดบังวิสัยทัศน์ที่เรามองออกไปนะครับก็คือมันเห็นแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่ง นะฮะ ถ้าคนตัวที่ตัวสูงหน่อยอาจจะมองเลยไปได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนที่ตัวเล็กหน่อยนะครับสักสูงประมาณร้อยหกสิบ หกสิบห้านี่อาจจะเป็นปัญหาในการใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ ต้องลองไปดัดแปลงกันดูนะครับว่าเผื่อจะแก้ไขอะไรได้บ้าง ทีนี้มามาฟังข้อดีมันบ้างนะครับ ข้อดีคืออย่างแรกเลยผมชอบมากก็คือขับตอนกลางวันนี่คือมันมันมันสามารถลดแสงที่เข้าตาเราได้เยอะนะครับไม่ต้องใส่แว่นตากันแดดก็ได้ถ้ามองผ่านชิวนี้ไปนี่จะโอเคมากนะครับแสงสะท้อนนี่ลดไปได้เยอะเลยนะครับสองก็คือว่าลมปะทะร่างกายเรานี่น้อยมาก ถ้าถ้าเทียบกับชิวที่มากับศูนย์นะครับชิวติดรถมา เรายังโดนลมโดนอะไรบ้างอันนี้คือมันมันเหมือนกับวิ่งผ่านเราไปเลยออกด้านข้างหมดเนื่องจากมันตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อขับที่ความเร็วสูงครับ ถ้า ถ้าท่านเคยใช้ชิวที่มีขนาดที่สูงกว่านี้นะครับอย่างเช่นงานที่ทำขายทั่วไป มันจะ อ่ามันจะกระพือเวลาขับเร็วๆสักร้อยขึ้นไปนี่เริ่มมีปัญหาละ ลมจะตีวนหาตัวเราไม่พอนะครับทำให้ตัวรถสะบัดด้วย เนื่องจากว่ามันบางนะครับแต่เนื่องจากชิวตัวนี้มันมันเป็นแบบ อ่าเป็นอะไรเป็นอะคริลิกที่หนานะครับก็เลยสามารถลดแรงตัวนี้ไปแล้วก็ใช้ที่ความเร็วสูงสักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบผมเคยไปถึงร้อยสี่สิบอ่าไม่มีปัญหาฮะ สบายนั่งขับได้แบบชิวๆเลย นะครับ ถ้าจะว่าไปกับราคา สี่พันห้าร้อย ผมว่าโอเคนะโอเค ถือว่าผ่านนะครับชิวตัวนี้ถ้าท่านใดที่สนใจ เดี๋ยวลอง ฝากสั่งซื้อกับ พี่คนนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง เฟซบุ๊ก ของแกไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ